สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเบียร์โมเดลนะครับผม ก็ก็เสร็จแล้วนะครับน้องใหม่ของเรา เป็นฮีโน่ นะครับ ฮีโน่โดมิเนเตอร์นะครับเป็น โอ้ไม่ใช่สิครับ เป็น hino mega ครับแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะครับ นี่ครับ อยากจะรีวิวให้ดูครับคลิปนี้ เป็นสีเหลือบนะครับสีเหลือบเอฟเฟกต์ จะเป็นสี เอ่อ น้ำตาลนะครับน้ำตาลเหลือบม่วงนะครับถ้าดูมุมนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับแต่ถ้าดูอีกมุมหนึ่ง นะครับก็จะเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสปอตไลท์ ห้าแถวนะครับปาเตเน่หนึ่ง นะฝ้าจัดเต็มบังฝุ่นหน้ากลางหลังเต็มครับ ด้านข้างท่อแฝดสี่ครับแล้วก็มีท่อแฝดด้านหลังอีกนะครับ ระแนงถอดได้ทุกจุดครับ เดี๋ยวยกดัมให้ดูเลยครับ นี่ครับ ก็ ขาตักแตนก็สีตามรถเลยนะครับ เดี๋ยวชมด้านนี้ครับ ครับดูด้านนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แต่ถ้าเหลือบไปอีกนิดนึงก็จะเป็น สีออกน้ำตาลนะครับ ฝาครอบล้อนะครับ กระทะเหลือง ฝาครอบล้อ แต่งนะครับ ถังน้ำมันเลด คันนี้ก็ยกหัวได้นะครับ ยกหัวได้เดี๋ยวผมยกให้ดูครับ นี่ เครื่องไม่ใช่ เจ โอ เจ็ด อี หรือ แปด อี อะไรนะครับเป็นเครื่อง เก้า วี ครับ คันนี้เป็นเครื่อง เก้า วี ก็คือฐาน เก้า โวลต์นั่นเองครับ เปิดไฟได้นะครับคันนี้ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูครับเดี๋ยว ให้ดู ด้านหลังครับบังฝุ่นด้านหลัง จะเป็นแบบแนวท้องช้างนะครับท้องช้างแต่ว่าแบบเต็มใบนะครับ ก็จะมี ท้ายครับตีเลดนะครับฝาท้าย ก็จะมีคำว่าพระเอกเมืองดอกคูณนะครับ นี่ไฟท้ายก็ สวยแบบนี้นะครับสวยไหมครับ ก็ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับ สวิตช์ใต้หัวนะครับ นี่นะครับ ไฟ นี่ก็ยังไม่มืดนะครับ ก็อาจจะไม่ สว่างเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ ครับ มีไฟใต้หัวด้วยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น กันมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นชื่อช่างเบียร์โมเดลนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวน้องใหม่ให้ดูแค่นี้นะครับ คลิปหน้าลุยงานกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของช่างเบียร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาดูคลิปช่างเบียร์นะครับ ผมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่างเบียร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ